สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็พบกับอู่ป๋าชิตอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราพามาดูรถคันนี้นะคะ Harrier Gen สาม นะคะ ก็เดี๋ยวเราคุยกับพี่กุ้งดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ วันนี้มีทำรายการอะไรบ้างคะพี่กุ้ง
ก่อนละกันครับวันนี้ก็อากาศหนาวครับ หนาว ขนแขน stand up ไปหมดเลยครับ ก็อากาศเย็นๆนะครับ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ชาว เอฟ ซี ก็ช่วงนี้อากาศหนาวก็เหมาะสำหรับไปเดินทางไกลไปเที่ยวแล้วกัน ก็ใครอยากจะเดินทางไกลเที่ยวไหนขึ้นเหนือล่องใต้หรืออะไรยังไงอีสานก็เข้ามาเช็ครถกับที่อู่ป๋าชิตได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเช็ค recheck ทุกอย่างก่อนเลยทั้งช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ก่อนที่เราจะไปเดินทางเที่ยวในส่วนของสัมผัสอากาศหนาวกันนะครับ ก็เบื้องต้นเมื่อเช้านะครับโซนเนี้ยโซนสมุทรปราการมี สิบสี่ สิบห้า องศา คือข้างนอกหนาวกว่าในออฟฟิศครับ ก็คือหนาวแบบหนาวอะอารมณ์คล้ายๆญี่ปุ่นเลยครับนอกลู่นอกทางกันอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูคันนี้แล้วกันครับ
ค่ะ
คันนี้ก็เบื้องต้น ก็จะเป็น เอช สาม นะครับ Harrier ตัว เอช สาม ก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวน้ำมันล้วน เบนซินล้วนก็มาอาการเสียงดังในส่วนของช่วงล่าง ก็ได้ทำการสั่งอะไหล่ เบื้องต้นก็จะเป็นอะไหล่พวกนี้ พวกจานเบรก แล้วก็ปีกนกซ้ายขวา ลูกหมาก ปีกนกล่าง ลูกหมากกันโคลง ลูกยางกันโคลง แล้วก็จะเป็นตัวแขนหลัง ตัวแขนหลังเขา ก็เซตพวกนี้อะไหล่พวกนี้เราใช้เวลาเบิกประมาณระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ
เอ่อ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หรือว่า สามสิบ วันทำการนะคะ ระยะเวลาในการเบิก
อ่าฮะ ครับ ก็ถือว่าเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ในส่วนของอะไหล่ช่วงล่างของตัวตัวรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรถรถนำเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ผ่านโตโยต้าเป็น grey market ก็จะใช้ระยะเวลาในการสั่งพอสมควร ซึ่งสมัยก่อนเวลาผมสั่งอะไหล่แท้เนี่ย มันจะใช้เวลาก็ประมาณ สองสาม เดือนเลย ซึ่งโช้คบางทีมี สี่ห้า เดือน หก เดือนเลยก็มีนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไวขึ้นครับ เราไวขึ้น เรามีช่องทาง เรามีการสั่งอะไหล่โดยตรง โดยป๋าชิตเขาเครือข่ายเยอะครับ มี contact กับทีมงานไว้เยอะ เราก็สามารถเสิร์ฟอะไหล่ให้ลูกค้าได้ได้ได้ไวขึ้น ระยะเวลาก็กระชับขึ้น ก็อนาคตจะไวกว่านี้ครับอ่าจะไวกว่านี้ พยายามทำให้ไวกว่านี้อ่าฮะ ในส่วนของอนาคตต่อไป ก็คันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เซ็ตช่วงล่างก็เบื้องต้นใช้เวลาสั่งประมาณเดือนหนึ่ง ก็เดือนน่าจะตั้งแต่สิ้นปี สิ้นปีเข้ามาก็ถ่ายของเหลวทั่วไปแหละครับ เราลูกค้าคันนี้จะอยากใช้เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมด อ่า ลูกค้าสะดวกเป็นการเป็นการสะดวกในการใช้อะไหล่แท้ก็ผมว่าไม่ได้ติดอะไรครับ ถ้าลูกค้าโอเค เชื่อในแบรนด์เชื่อในผลิตภัณฑ์คือของแท้เนี่ย ถ้าลูกค้าคนไหนที่ที่ไปไหวที่สามารถ support เขาไหวก็คือแนะนำของแท้เลยครับเพราะใหม่ลูกค้าแสนสามแล้ว อืมแสนสามอนาคตก็อาจจะมี rack อาจจะมีในส่วนของโช้คอะไรพวกนี้ก็คือในส่วนของอนาคต ไปไม่น่ามีปัญหา ก็เดี๋ยวขอจัดการชุดชุดนี้ก่อน พรุ่งนี้วันเด็กแล้วนะครับ อืมวันเด็กใคร มีเด็กๆก็พาเด็กๆ เด็ก ๆ ไปเที่ยวนะ
<laughs> ลูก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 ค่ะลูกลูกค่ะ
คืออ๋อลูกลูกลูกใช่ไหมอ๋อ พอพูดถึงวันเด็กก็นึกถึงเด็กไงครับ
<laughs>
อ่าฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับว่าก็เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี อะไรอ่ะสามบ้าน ไม่ใช่บ้านเล็กบ้านน้อยนะครับ บ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าอ่าฮะที่ติดตามทางช่อง เอฟ ซี ของเราก็ เอ่อติดตามข่าวสารทางทางทางช่องโซเชียลได้ตลอด
สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถรุ่นนี้เนาะแล้วก็อยากนำเข้ามาตรวจเช็คก็ติดต่อ
อืม
inbox สอบถามนัดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ก็หรือว่าอยากเห็นงานแบบไหนหรือว่าอยากเห็นพี่ให้พี่กุ้งพาไปดูอะไรนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวแอดมินกับพี่กุ้งจะพาไปดูอีกทีก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ
ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older.